เวลาตอนเที่ยงอากาศร้อนแรง
หาหน่อไม้
หม้องแรกที่เราจะไป
มากแล้วก็บ่ไป
คือห้วยที่มีน้ำหลาย
เฮาย้าน
และเห็นผักสมัยก่อนที่ตอนนี้หาเบิ่งยาก
เน่าอันนี้คือหยัง
พร้อมกับไปสถานที่ที่สองนาพ่อใหญ่กับคลิป สับหน่อไม้
สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้จะพากันไปหาหน่อไม้มาแกง แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิอยู่ไสแต่ว่าสิไปหาก่อนอยู่นี่บ่มีหน่อไม้จักอัน ว่าจะมาเก็บบักหอยอยู่พู้น แต่ว่าตอนนี้น้ำเยอะมากแล้วก็บ่ได้มาเก็บ เฮ้ยบ่มีหน่อไม้เลย เฮามาป่าของแท้ อันนี้อิหยังอะ อิหยังคือเป็นเน่าๆ อันนี้คือหยัง อันนี้เคยเห็นสมัยตอนยังน้อยที่ผู้เฒ่าเขาจะเอาไปนึ่งและแบบเขาเจ้ากิน แต่ว่าอันนี้กินคือจั่งเห็ดเลย กินคือจั่งเห็ดเฒ่า <laughs> อู้น้ำไหลมาก เบิ่งน้ำ ตอนแรกว่าสิมาอิหยังก่อเฮือตอนแรกว่าสิมาจี้หอยอยู่นี่ แต่ว่าน้ำมาหลาย เพราะว่าฝนตกหนัก นู่น อุ้ยเขาก็บ่ได้เฮ็ดแหละ เดี๋ยวเรามาชมธรรมชาติกันก่อน อยู่นี่สิมีปลาบ่ บ่ค่อยมีเลย บ่ค่อยมีหยัง ไอ้เป็น น้ำเยอะบ่ ไปได้อยู่ อุ้ย โอ้ เราจะต้องเย็นตีนแน่ๆ เย็นเย็นเย็น บักหอยมันน่าจะไปเบิดแล้ว ยังบ่ได้ไปหาหน่อไม้อยู่ แต่ว่ามาเล่นน้ำแล้ว น้ำเป็นตาเล่นคัก แต่ว่ามันน่าสิมีหลุมหลาย อยากเล่นน้ำอ่ะ เราไปหาหน่อไม้กันเถอะ ไป ไป อันนี้อีกแล้ว เฮาบ่ได้ถิ่มไว้ตรงนี้เดะ นี่ต้นมัน บ่รู้ว่าเป็นต้นมันจริงๆบ่ เฮามักดมเดะ เพราะว่าคือจั่ง <laughs> กลิ่นเห็ดเฒ่านี่ เห็ดแบบ เห็ดอิหยังก็บ่รู้ แต่ว่าคือจั่งกลิ่นเห็ดเฒ่า หนึ่ง สอง สาม โอ้ย อย่า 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 หนึ่ง สอง สาม <laughs> ข้าตะเล็ด แม่น เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เห็นอยู่บ่ เห็นได้ หนึ่ง <laughs> หนึ่ง สอง สาม อุ้ย แต่มันแตกแล้วว่ะ เอาดิเด้ บ้ง เห็นบ้งบ่ นี่บ้งนั่น เฮาอะ เป็นลูกชาวนาเด้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดนาบ่ค่อยเป็น ป้า ตัวป้า เฮาสิไปหาหน่อไม้กันแล้ว เอ้า เห็นบ่ เอ้า คือบ่เห็น ขี้กระเดือนตายแดด ปะ ตอนนี้คือจั่งเฮามาเที่ยวเลย บ่คือเฮามาหาหน่อไม้ ฮ้อน กูฮ้อน เท่าไหร่คะพี่ <laughs> อะ จะบาทก็
20 บาท
โอ้โห ทำไมถูกจังเลยคะ แต้งแต่แดงแต่แดงแต่แดงแต้ง เลี้ยวเลี้ยว <laughs> แต่หมา เฮ้ย หน่อไม้ โอ้ย หน่อไม้เราไม่เยอะอยู่ เราอยู่เฮือน หน่อไม้เฮาในมื้อนี้ คือสิบ่ได้กินใหญ่ปานนี้ดอก เฮาเก็บกินพออิ่มพอ อ๋อ ไม่ อ๋อ หลายแฮง เออ แต่ว่าหน่อไม้ เบิ่งหน่อไม้น้อย จิ๋วจิ๋ว จิ๋วจิ๋ว อ๋อ มันเริ่มใหญ่แล้วมันนี่ มันเริ่มใหญ่แล้วอะ เอาพอกินก็พอ แต่มันเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่แหม มันบ่แม่นหน่อไม้แบบอันนั้น <laughs> เคยอยู่บ่เคยเฮ็ดอันนี้บ่ เคยเฮ็ดอยู่ นี่ นี่เฮาก็สิกินอันนี้มัน อืม ฮะ ก็ขมเถอะวะ อืมขม ขมขม อืม อันนี้บ่ค่อยแซ่บ ต้องอันน้อยๆ เฮ้ย เห็นได้บ่ เออ คือรู้ว่าขม
เอา คำมันมีอันนั้น
บ่
เออ
ละ เอาจักอัน
โอ้สองหน่อก็พอแล้วอะกินบ่เบิดอะ
เอ้ย บ่เออถ้าว่าจะไปห้างเขาจะเป็นคนสับเอง
เอาจักสามห่อ
มันจะเอาให้เรา
เอาเนี่ย ให้แล้วให้แล้ว
กูรู้สึกดีแล้วเนี่ยค่ะปังกอง ถ้าจะเอาน้ำใหม่นอนี่ ถ้าเอาจากนอสาม
เออจักสาม
ทางไหนนี่สู
ทางไหนก็เอาละ
ทายกูน้ำเด้อแบบว่าหันไปหันมาเด้อ อ่าฮะ
งัดเอา
เอ้ย เอาเออก็สีสีชมพู ได้เร็ว
โหนกเป็นไง
เออ
อันนั้นนะ ใช่ไหมเออ
นี่บอก ย่างตามดักกูมาตัวเนาะ นี่บอก
เออ
หรือเอาทั้งสอง
เอาตัวนั้นละเออ เอาซับอีก
อุ้ยมันมีหนามข้างในด้วย
บ่
อืม หนามข้างใน สองอัน แท่ง วุ้นตัวนอใหญ่สิ วุ้นตัวนอใหญ่สิ
แต่ไหม
นี่ <laughs> ไม่คิดว่าสินอใหญ่ขนาดนี้
เออ
มันต้องแบบนี้
ให้หน่อยสิ
เบื้องขาวๆมาฮอตใจนี่เออเห็นบอกนะ
เราต้องคูดบอก
ตูนคือไหวเด้อ
เออเออเออ
เราต้องคูดลึกๆ
มันเลือกบ่ได้มันแข็ง ยัน ไว้เจ้าเอฟแบบนั้นนี่ ตึก บาทเดียวนั่นนะ ไปเบื้องนี่นอนนี่ก็ได้นี่
แบบนี้บอก
นี่ติ
เอ้ยก็ซ้ำนี่แหละไปแกงนะมันบ้าบ่เสียวนอแบบนั้นโอ้นอนลงนี่
อันลงแล้วสิสับเครื่อง
นี่เอาไว้
ครับอยู่ตัวนั้น
สาเป็นหยังตัวนั้นมันที่อ่อนไป
ได้แล้ว
แล้วมึงเขาก็ตัดนี้หมดแล้วก็แนวนี้ก็เอาเมียเนาะนี่ก็นี่ผู้ รับตาเอามึงเนาะ นี่ ทิ่มให้มันตาย ค้างไว้นี่แหละ
เอา คือมือได้หน่อไม้แล้วมาเอาใบยานาง เอ้ยมันเอาห้องมาหยัง ยานาง แม่มาอย่างที่เป็นเครือตดมา แม่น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  <laughs> โอ้อันนี้เครื่องเรียนสมัยน้อย มันจะหูลงมาสิ ให้เห็นไหมเห็นเงาตัวเองไหมใช่ เอามันลงมา พอแล้วแหละ เอาอีกสักหน่อย ไปซะแล้วซีไทยแลนด์อุ้ย ควาย บ้านเขาเจ้า สวยนะ อันนี้ อุ้ย กูจะ
เอาไผพาเฮ็ดแบบนั้น
ให้แบบนี้ ให้แบบเสียงจะปอกไง ถ้ามึงเฮ็ดตัวไหน
ปอกทีละอันตั่ว แบบนั้นมันก็เสียเบิดตั่ว
ก็เขาไม่ได้ปากเขานะแห้ง ก็มาปอก นี่ เอาไม่ กินดีเลย
ตัดยอดมัน ตัดเลย เออ นั่นล่ะ แล้วก็แกะออกบัดนี้
เอออันน้ำตาคือน่ารักแท้ คือนาง
หำหมา
แม่นี่โคนมันน่ะ อ่อนหมดเลย เฮ็ดกับมือแต่ว่าบ่ได้ ย้านมีดบาด มึงเคยเฮ็ดบ่เสี่ยว เคยบ่ เอาบ่ แต่เรามักกินแบบบาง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  เคยเฮ็ดหยัง เคยเฮ็ดสมัยน้อยน้อย แม่กูพาทำ บ่รู้ว่าเอามาถูกต้องบ่หรือว่าเอาเครือตดหมามา ถูกต้องอยู่ดอก เฮ็ดแบบนี้ น้ำอันนี้ต้องสีเขียวแบบสีเขียวเข้ม ถ้าน้ำแบบนี่ แกงแล้วมันสิบ่แซ่บ มันต้องสีเขียวแบบเข้มเข้ม พริกลง ข้าวเบือลง อุ้ย ความฝันกูเลย กูเฮ็ดเองเทื่อแรก ถ้าใส่เบิดปะ ยานางลงไป อุ้ย ใส่เบิดบ่ รอให้มันเดือดแล้วก็ใส่บักพริกใส่ข้าวเบือลงไป นี่ทำไมเนาะ
อืมอีหยังแนว
ปลาแดกน้ำปลาผงชูรส แต่ละที่กูแกงเองที่จริงให้แต่แม่เฮ็ดให้ แค่นี้ละ
ใช่มั้งเนาะ
ใส่แล้ว อาหารวันนี้ค่ะ ส้มตำ แจ่วปลาแดก ผัก แกงหน่อไม้ที่เราทำเอง ข้นๆเลย อร่อย ยั่วๆ ผักอีตู่ น้ำตาล กินข้าวยัง น้ำตาล กินข้าวยัง หืม กินข้าวยัง สดๆเลยจ้ะ
ดีใจที่ได้กลับมาหาหน่อไม้
แกงแบบบ้านๆ คือจั่งแม่แกงให้กิน กินแบบมีความสุข ความสุขมันก็ส่ำนี้ล่ะ